สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องเบบี้คริสตัล รายชื่อผู้จัดทำ หนึ่ง เด็กหญิงกนกกาญจน์ สุเหรน เลขที่ สิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สองทับหนึ่ง สอง เด็กหญิงประภากร จรุงจิต เลขที่ ยี่สิบ ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สองทับหนึ่ง ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากผู้คนอยากปลูกต้นไม้ แต่ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการรดน้ำต้นไม้ เนื่องจากมีภาระหน้าที่ต่างๆที่ต้องทำ จุดประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อการศึกษาการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ปลูกโดยใช้เบบี้คริสตัล สอง เพื่อเปรียบเทียบการปลูกต้นไม้ด้วยเบบี้คริสตัลและดินที่ใช้ปลูกต้นไม้ตามปกติ สมมุติฐาน เบบี้คริสตัลสามารถปลูกต้นไม้บางชนิดได้จริง และประหยัดหรือใช้น้ำน้อยกว่าการใช้ดินปกติ ตัวแปร ตัวแปรต้นคือเบบี้คริสตัล ดิน ตัวแปรตาม คือ การเจริญเติบโตของต้นไม้ ตัวแปรควบคุม คือ ปริมาตรของน้ำ ขอบเขตในการศึกษา หนึ่ง ศึกษาเลือกต้นไม้ที่ใช้ในการทดลอง สอง ระยะเวลาในการศึกษา วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง น้ำ สอง เบบี้คริสตัล สาม ต้นไม้ที่จะใช้ปลูก สี่ กระถาง ขั้นตอนการทดลอง ก็จะประกอบไปด้วย การทดลองด้วยเบบี้คริสตัล ทดลองด้วยน้ำ การทดลองด้วยดินค่ะ ผลการทดลอง ต้นไม้ได้รับการเจริญเติบโตได้ดีเท่าๆกับการใช้ดิน และสามารถนำไปตั้งโชว์ได้อย่างสวยงาม สรุปผลและข้อเสนอแนะ จากการทดลองสามารถสรุปผลได้ว่า ประสิทธิภาพการปลูกต้นไม้ด้วยเบบี้คริสตัลพบว่าต้นพลูด่างโตเร็วกว่าการปลูกด้วยดิน และยังสามารถช่วยประหยัดในการรดน้ำได้ และยังเพิ่มความสวยงามได้อีกด้วย ข้อเสนอแนะ หนึ่ง สามารถใช้พืชชนิดอื่นนอกจากพลูด่างได้ แต่ต้องเป็นพืชที่ปลูกโดยใช้น้ำ สอง ไม่ควรนำกระถางปลูกไปวางในที่แดดจัด เพราะจะทำให้น้ำในเบบี้คริสตัลระเหยออก พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ